สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้นะคะ แป้งก็จะพาทุกคนมาทำเมนู แต่ว่าเมนูนี้จะเรียกว่าเป็นเมนูโบราณก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้หาทานยากมาก ถ้าตามตลาดทำขายเนี่ยไม่มีเลยนะคะ นั่นก็คือเมนูผัดสายบัวนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ แป้งฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือสายบัวค่ะ วันนี้เราจะทำผัดสายบัวนะคะ เราจึงต้องเตรียมสายบัวก่อนค่ะ สายบัวนะคะ ถ้าเราซื้อมาแล้วก็ให้เราหักนะคะ ให้พอดีคำอย่างนี้ เลือกที่ยังดูแล้วกรอบๆนะคะ ไม่เลือกที่เหี่ยวเกินไปเนี่ย หักแล้วเขาจะยังกรอบอย่างนี้นะคะ เลือกประมาณนี้ ของแป้งยังกรอบๆใหม่ๆอยู่ ถ้าเหี่ยวก็คือเก็บมานานแล้วทานแล้วก็จะไม่อร่อยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีหมูสับค่ะ นิดหน่อยนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ วันนี้แป้งจะใส่นิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งขีด กระเทียมสับค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ และซอสปรุงรสค่ะ ถึงจะเป็นเมนูที่หาทานยากนะคะ แต่วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีน้อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำผัดสายบัวนะคะ อันดับแรกแป้งก็จะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปเล็กน้อย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อน้ำมันพืชเริ่มร้อนนะคะ แป้งก็จะใส่กระเทียมสับนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ แป้งใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ จากนั้นก็จะผัดให้กระเทียมเริ่มหอมค่ะ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมนะคะ แป้งก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ นี่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นกุ้งเป็นหมูสามชั้นก็แต่ความชอบเลยค่ะ แป้งก็จะใส่หมูนิดหน่อย ก็จะยียีหมูออกอย่างนี้นะคะ ไม่ให้เขาติดกันเป็นก้อน ผัดให้หมูสับพอสุกค่ะ นี่นะคะ เมื่อหมูสับของแป้งเริ่มสุกแล้วนะคะ แป้งก็จะใส่สายบัวลงไปเลยค่ะ วันนี้แป้งซื้อมาสิบบาทนะคะ ล้างให้เรียบร้อย เวลาเราใส่สายบัวนี่แป้งก็จะเพิ่มไฟแรงๆนะคะ เพื่อที่สายบัวเราจะได้ไม่ดำมากนะคะ นี่นะคะ แป้งก็จะ กดๆหน่อยเอา หมูขึ้นมาหน่อยค่ะ เดี๋ยวข้างล่างจะไหม้นะคะ เมื่อใส่สายบัวลงไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ ขั้นตอนการปรุงนะคะ อันดับแรกแป้งก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ หรือว่าน้ำสต๊อกก็ได้ถ้ามีลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะแป้งก็จะเริ่มปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำมันหอยค่ะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะก็จะคลุกเคล้าให้พอเข้ากันนะคะ วิธีการดูนะคะว่าผัดสายบัวของเราได้ที่หรือยังนะคะ นั่นก็คือแป้งจะดูจากให้สายบัวเรานะคะ เริ่มอ่อนตัวลงนะคะ ตอนนี้ยังแข็งๆอยู่นะคะ เราก็จะผัดอีกแป๊บหนึ่งค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ไวก็สามารถปิดฝาไว้นะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ก็จะสุกแล้วสายบัว แต่วันนี้แป้งไม่ได้ปิดนะคะ แป้งก็จะค่อยๆคลุกอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ผัดสายบัวของแป้งก็นิ่มได้ที่แล้วค่ะ นี่ หน้าตาน่าทานมากค่ะ เขียวสวยไม่ดำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ตอนนี้ผัดสายบัวของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ แล้วก็หอมมากๆด้วยค่ะ นี่ และถ้าเพื่อนๆนะคะ จะทำผัดสายบัวตามแป้งก็อย่าลืมเร่งไฟแรงๆนะคะ ตอนใส่สายบัวเพื่อที่สายบัวของเราจะได้ไม่ดำแล้วก็เขียวสวยน่าทานค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย